ครับสวัสดีครับ หายำกับหนูครับ ด้วงสามกับสามแล้วก็ ลอบกบหลังนึงครับ เมื่อวาน ฝั่งนี้เกี่ยวด้วยฝั่งนี้ไม่เกี่ยวว่าผมเดินมาจากทางนู้นครับ เดินมาเดินมาครับหนู เห็นหนูใหญ่เข้านี่ครับตัวเป็นกิโลครับ นี่ผมเลยดักฝั่งนี้ฝั่งที่เกี่ยวไว้ข้างป่า แล้วก็ฝั่งยังไม่เกี่ยวหลังครับ ลุ้นครับ นี่ครับมันเดินมา เข้านี่มันครับ ดักไว้ที่นี่ ดักไว้ที่นี่ไม่เกี่ยวแล้ว ดูที่มันมาไหม ถ้ามาอาจจะโดนครับก็เดินมาทางเก่าครับ ไม่มาพี่น้อง ไม่มา ตัวใหญ่เลยพี่น้อง เป็นกิโลครับหนูตัวนี้ครับ ดักลอบไว้ไปดักไอ้ ดักด้วงไว้ตรงนี้เนี่ยหลัง มาไหม เผื่อมาทางนี้ครับ กันนะครับเผื่อโดนลอบเผื่อโดนด้วง ไม่มา ไม่มาพี่น้อง ไปดูหลังต่อไปพี่น้อง ดูไม้สองครับ มีลุ้นครับ ดักลอบกบไปด้วยครับหน่วยนี้ครับ ที่ เคยทำไอ้ งาผมขาดเลยกบผมว่ากบใหญ่ครับ มันดักไว้ ดูที่จะมาไหมวันนี้ กบน้อยพี่น้อง กบน้อยครับ นี่ครับ กบน้อยมาเข่าพี่น้อง ดูกบลอกกบมันต่อครับมั่นใจขนาดครับหลัง ด้วงครับอ๋อด้วงหายพี่น้อง ใช่ เนี่ย ด้วงผมเหรอ อ๋อ พี่น้อง เห็นไหม อยู่นู่นครับ สีเขียว อยู่นู่นครับ น่าจะปักไว้แถวนี้ ผมว่าผมปักไว้แถวนี้ ด้วงอยู่ฝั่งนู้น โดนจริงพี่น้อง ครับ เนาะ ตัวใหญ่ครับ ตามคาดครับ วางกับรัดไว้ทางนี้หลัง นี่เสียงกบใหญ่โดดพี่น้องแต่กบเล็ก วางกลับไว้รัดไว้ที เฮ้ยหนูหน่อยมาโดดพี่น้อง นี่ เดี๋ยวพูด ดินกำลังแห้งมันกำลังจะแห้งครับเห็นรอยง่ายครับ รอยเท้าก็วางไว้เลยครับ ลุ้นทีหลังว่าหนูจะมาไม่มาแค่นั้น ตามคาดครับ สองหลังสองตัวครับหมายนี่ สามตัวเลยครับ กบตัวหนึ่ง สามหลัง สองหลังก็ท้ายครับ ด้วงหลังกับหลัง สองหลังนี่ก็มีลุ้นครับ คาดกันว่าน่าจะมีตัว ซ้ำเก่าครับ ซ้ำเก่าคนอื่นครับนี่ครับหมายวางไว้ เห็นรอยหนูน่าจะมีตัววางไว้ ดูดิมาไหม โอ้ไม่มาพี่น้อง ไม่มา อยู่นี่รังนึงด้วง รอยยังงาม มาไหม โอ้ไม่มาพี่น้อง รอยยังงาม รอยเก่าป่ะ วางกลับไว้ที่ วางกลับไว้ตรงไหนเนาะทีนี้ โอ้มีแมวกวนน้องแมวอยู่เดินอยู่ แมวกวน หนูครับหนูไม่ออกครับ รอยหน้ามีหนู หกหลังครับ ด้วงสามกับสามครับ แล้วก็ลอบหลังนึงเราก็เจ็ดหลัง นี่ลอบ กบเล็ก นั่นชนงาผมแตก เลยมาซ้ำ ลองดูคืออะไร กบเล็กเฉยเลยครับ นี่ครับ กลับก็ได้ ด้วงก็ได้ครบพอดีเลยครับ อย่างละตัวครับ นี่ครับ กับ สามก็ด้วงด้วงอีกสาม นี่ครับ ตัวสวยอยู่ครับตัวนี้ครับ ตามคาดเลยครับ บรรยากาศพี่น้องเขาจะเกี่ยวเลยพี่น้อง ถ้ารอให้วันหยุดตรงกับวันหยุดเราก็ไม่ได้ดักแล้วครับเขาจะมาเกี่ยวแล้วครับ ก็ต้องมาส่องไฟดักครับเลิก5 โมงมากว่าจะมาถึงบ้านก็ เกือบ6 โมงแล้วก็ส่องไฟดัก ครับ5 6หลัง6 5หลัง4หลัง5หลังมั้งครับ ได้มี ยามเช้าเช้ามืดครับ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆครับ ประมาณ เกือบ6 โมงแล้วครับ นี่ครับ นี่ กบ ตัวเล็กตัวนี้ ตัว ใส่กำลังงาม เป็นตัวใหญ่ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะอยู่ด้วยกันนานๆนะครับ วันนี้สวัสดีครับ